สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่3เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช2567ครับ ครูมวลชนที่นำพาพี่น้องมาเบิ่ง ราคางัวราคาควาย ของตลาดหนองแกในเสาร์นี้นะครับสิเป็นยังไง มาโซนควายก่อนครับยังพอต้องแจ้งมาได้อพี่น้องเด้อ แต่ที่บ่ชัดปานใด ที่พี่น้องชมบรรยากาศเบิ่งก่อนครับ คึกคักกำลังเริ่มงัวควายกำลังเริ่มเข้ามาครับ สบายดีอ่ะ เอามาสองตัว แม่คือถึก
อันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวแม่จ้า
ตัวผู้เปิดเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เปิดอยู่18จ้า
ฮะ
18 18,000 บาท
18 18,000 บาทตัวผู้นี่ครับ 18,000 บาท สูง120บวกนี่ครับ ยาวดีอยู่ ตัวแม่เด้ออ่ะ
เปิดเนี่ยค่ะ
ตัวแม่เด้
29,000ค่ะ
29,000 29,000โอ้อ่างดีนะครับแม่ สูง120บวก รับประกันตำหนิทุกอย่าง ให้เพิ่นเบิ่งหน้ากันนะอ่ะ รออยู่โอ้อยู่ ต่อรองไหนเนาะอ่ะ
แม่ค่ะ
มาจากไส
มาจากสารคามค่ะ
สารคาม
อำเภอนาดูน
อำเภอนาดูนฝากเบอร์โทรอ่ะ
0927187738 ค่ะ
ห้อยหยังครับ
ห้อยต้นค่ะ
ห้อยต้นเอามันหมานเด้อเด้อขอบคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีพ่อลุง
สวัสดีครับ
แม่ลูกให้แม่เดียว
แม่เดียว
เอาเท่าไหร่นี่
โอ้ยอยากได้5,000มาได้อยู่นี่
อ๋อจะได้5,000
หมื่น
15,000
ก็ได้กี่ใบวัดโอ้ย
เออ 15,000ครับ ผสมไปนี่
ล้มแล้ว
จักเดือนแล้ว
ว่าได้เลย2 เดือนนี่ละ
15,000ต่อรองได้อีก
ร้อยจะ ได้อยู่เมื่อไหร่
โอ้ ฝากเบอร์โทรว่าพ่อลุง
บ่มีเบอร์โทรหรอก
มีมาจากไส
จากไว้เท่านี้ละ
เอามันหมานครับขอบคุณครับพ่อลุง ว่าบัดดีครับลูกชาย เขามาจากตัวสามคนที่วันนี้
ไม่นะครับพ่อใหญ่
มากับพ่อใหญ่ อันนี้ต้นภูเท่าไหร่นี่
40,000ละ
40,000เวียดเขาถามไปเวียดอ่ะ
83
เปิดไป40,000แม่นี่เดี๋ยวอ่ะ ฮะ เท่าไหร่พอลูกแม่เนี่ย
83อุบลราชธานี ขับรถมาด้านะครับ
ขายแล้วรถนี่เด้ ขายยังตัวเดียว
ทางด้านหน้ากองในการครับเด้อ
เอามันหมานครับมันหมาน
เอาลงครับลงแล้วแล้วก็เคลื่อนออกเด้อ ครับเคลื่อนกันออกมาครับทางด้านนอกติดคิวกันหลายครับ
ปุ่มนี่ก็ได้ปุ่มนี่
ครับเอา
สวัสดีครับอาสวัสดีครับ
ที่มาซื้องัวซื้อควายไปเลี้ยงหรือ
ผู้ขึ้นเมียนี่
ขายครับ
แม่ครับ
จักบาท
พี่น้อง
45ครับ
45,000แม่สาว
บางคนก็สร้างควายทองกันงัวทอง
สูง 103แล้วนะครับ
บางคนก็อยากรู้ว่ามันทองมันทองนี่ครับ
45,000
งัวควายอยู่บ้านซื้อมาเป็นมันหลายตัวก็ได้ดูแลเลยครับอาจทองมา เอาฉะนั้นแล้วก็ฝากบอกพี่น้องกันไว้ครับเอามาตรวจเบื้องได้ครับเด้อ
โคมนั่นเด้
ครับหมอเป็นมา
โคมนั่นเด้
ผมนั่นสาม
เอาตรวจได้ครับตรวจได้
ลูกแม่กัน
เนี่ย
เป็นงัวเป็นควาย
โคมสาม
เพื่อความสบายใจนะครับเนาะบ่ได้ตัวกันครับขันที่ซื้อที่ขายกันครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
ตัวสุโตครับ
เอาฝากเบอร์โทร
085 105 8251
เอามันหมานครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ หูขึ้นเมีย
ผู้ค่ะ
จักบาทอ่ะ
เอา20
20
ก็เอา
ต่อเอา
ได้กับเพื่อเจ็ดนั่นล่ะ
โอ้ <laughs> 3,500ไปห้องนั่นวะ
บ่มองสิได้
มองสิได้ ลูกเก่าเจริญ
14 เดือนค่ะ
รออยู่ดิเหรอ
รออยู่ค่ะ14 เดือนหนามันงาม
หน้างามอยู่ มาจากไสอ่ะ
จากกาฬสินธุ์ค่ะ มาลาใส
เอาคืออะไรมักน้ำป่าเบอร์โทรเนี่ย เอามันหมานครับขอบคุณครับ <coughs> สวัสดีอ่ะผู้ขึ้นเมียนี่
ผู้ครับ
จักบาท
เปิด85ครับ เป็น
ลูกไผ
ลูกภูเขาไฟ
ลูกผู้
11 เดือนแล้ว
สูงร้อยเท่าไรครับ
ตัวนี้บ่
ครับ
มันต่อย30 กว่า
30 ขวบ
ถ้าเดี๋ยววัด
หน้าตาก็ดีอยู่เลยรออยู่
รออยู่ ไปเห็นท่านดิ
ครับ หน้าเพ้อเวอเลย ตาเตรียมเจียมจำบ้องข้อ แข้งขาใส่ได้รับประกันตามนี้ทุกอย่างเนาะอ่านเนาะ
รับประกันครับ
ต่อรองได้
ครับ
ฝากเบอร์ 0
093 068 6801
จากไสครับ
จากอันนี้เป็นงัวคอกในหอยเก้นครับ
นายหอยเก้นครับมันหมานครับ
ครับ
สบายดีอ่ะแม่ลูก
ครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกแม่ครับ
อยากได้เท่าไหร่อ่าน
55ครับ
55,000แม่ผสมอีกไป
กำลังสมครับ
กำลังผสมสูงเท่าไหร่แม่มัน
130ยัง
30บวก
เอาสำหรับเจ้าของรถครับทะเบียน50 62กรุงเทพมหานคร
แข้งขาก็ดีอยู่ครับ
เจ้าของรถทะเบียน50
ต่อรองได้อีกคือเก่า
มหานคร
ต่อรองได้ครับ
เอาเจ้าของรถได้ยินประกาศแล้วก็ขยับรถจะเข้าเลยครับ
ครับ
เอาขยับรถจะเข้าเลยเด้อ คันใดลงเรียบร้อยครับเอาขึ้นไปทาง
เอาฝากเบอร์โทรหน่อย
082
082
447
447
5848
5848จากไส
ศรีสะเกษครับ
เอามัน สวัสดีครับอาสวัสดีอาแสนสวยผู้หรือเมียนี่
ตัวผู้ค่ะตัวผู้
โอ้หน้าตาล่อดีอยู่บ่มีกะเลยแปลนเตือด
เชื่องเชื่อง
ครับเปิดไว้เท่าไหร่อ่าน
27,000ค่ะ
27,000
ฮัลโหล8901สุรินทร์เจ้าของรถทะเบียน8901สุรินทร์เอาได้ยินประกาศแล้วก็เคลื่อนรถจะเข้าเลยเด้อ
แข้งขาดีครับต่อรองเลยนะอาเนาะฝากเบอร์เด้
099
099
157
157
4941
4941อ้าวมันมานะครับ
บอกราคา
มาลูกสาวแม่เบิดบ่นี่
บางที่พี่น้องก็รู้จักหน้ากันครับบ่รู้จักอักษรหรือว่ารู้จักอักษรครับ
แม่สาว
ครับจังซี่ก็มี
สีดำเท่าไหร่ลูก
มีปัญหามากนะครับเนาะรู้จักอยู่ครับรู้จักหน้าครับบ่รู้ว่าบ้านอยู่ทางใดครับ
99
จังซี่ก็หลายเนาะครับเนาะทางที่ดีครับเวลาเฮ็ดสัญญาซื้อขายหรือว่าเวลาขาย
ตัวนั้นนี่
ให้เขียนบิลเขียนใบกันครับ
ฮะ
ตัวนี้เปิดไป35
เอาฝาก
35
ครับเวลาที่ไปรับเงินอยู่สบายครับ
35,000
เขียนกระดาษน้อยๆนะครับหรือว่าสมุดขีดก็ได้
120บวกกัน
เขียนเนี่ยครับ
แม่คือกัน
คนขายเด้อคนซื้อเขียนบิลเนี่ยคนขายครับไว้เป็นหลักฐานเนาะครับเนาะซื้อเท่านั้นขายเท่านั้นครับราคาตกลงกันไว้ก็สิอยู่ในบิลครับ
นะรถกำลังบุญได้ต่อรองได้เนาะลูกเนาะเอาฝากเบอร์โทรลูก
093
093
781
781
0199
0199มันหมาด่าเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รถกำลังเข้าครับอ้างกัน รอรอจักบาทลูกนี่
45,000
พอผูไหมแม่
ตัวผู้ครับ
พ่อใด
ลูกสร้างอุดรครับ
โอ้ รอ สูงร้อยตัวได้อ่ะ
132
ตาเต็มแจ่มแจ่มบ้องข้อชัดเจนสองเกิดหลาดสวมถุงเข่าน้ำ แข้งขาก็ดีอยู่ครับ ถ่ายม่นดีอยู่ ต่อรองไหนอยเนาะอ่ะเนาะ
ครับผม
เออเบื้องหน้านะครับ
พี่น้องผู้ใดสงสัยผู้มั่นใจ
ฝากเบอร์โทรอ่ะ
099 ครับ
099
040
040
1001 ครับ
1001เอามันมานะลูก
คนดูแลอาจจะบ่ได้สังเกตนะครับเนาะมันอาจจะเชื่อกันแล้ว ครับบ่มั่นใจครับเอามาตรวจเบิ่งเด้อเอาเวลาพี่น้องสิซื้อ
เนาะพี่น้องชมบรรยากาศครับผม
เอาเพื่อความสบายใจนะครับเนาะรับประกันยืนยันกันได้เอามาตรวจเบิ่งครับ ตัวนี้มันก็กำลังตรวจ รอคิวกันอยู่นะครับเนาะ
เป็นจังหวัดบอกว่าบอกเลย
เอาสำหรับพี่น้องขายกันแล้วครับ เวลาติดใจเงินครับ ต้องให้เป็นสัญญาซื้อขายให้กันทุกตัวทุกคนครับ
นะพี่น้องชมบรรยากาศด้วยครับ กำลังวุ่นวายอยู่ เนี่ยปอนครับใกล้ถนนไม่ได้ดอก
ย่านได้เด้อลูกชายผู้ย่านได้ ย่านต่อเพื่อย่านได้
ชมไปเรื่อยครับ โอ้ รวยรวยอยู่บ้าน นี่ยังบ่มีเมียตินี่ ไป เออไปลูกเอ้ยไปหาเมียสู ครับ ราเท่าไหร่เนี่ย
ดีนะมันสื่อดีอยู่
โอ้26,500 26,500ลูกปู แม่ผสมอีกไป แม่ผสมไป
ผสมแล้วครับอ่อนอยู่
ต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์อา
065
065
3199
3199
168ครับ
168เอามันครับขอบคุณครับ พ่อลุงสวัสดีครับ
ครับ
เท่าไรล่ะนี่26ลูกแม่26,000ครับ26,000ต่อรองไหนเนาะพ่อลุงเนาะ
ครับได้ครับ
มาจากไส
มาจากเชียงขวัญครับ
เชียงขวัญละเอียดเฮาฝากเบอร์นะครับ
092
092
736
736
แล้วก็7366
7366ครับมันครับ
ต่อรองได้
ครับผม
ซื้อรถ โอ้มันขาดหลายพอ
สบายดีครับ ผู้ทั้งสองคือเมียทั้งสองนั่น
ปูทั้งสอง
เอาซื้อ
อยากได้ตัวเจ้าบาทอ่ะ
ซื้อแข่งก็อยากได้หลายบาท
ก็เท่าไรล่ะ
อยากได้ตัวละ6,000
เอาว่า7,000
ตัวละเท่าไรก่อน
20,000
ตัวละ26,000พี่น้องเวียดมาถามไป
แต่ปกติถาม
เอาให้หาว่าถึงก็ไปซื้อ
26,000ตัวละ26,000ครับ กล้วยผู
ขายไหมเนอะของขาย ของขายโอ้ยก็ใหญ่6,000อยู่ไอ้ ขายอะไรหรอก6,500ของขายแล้ว6700
ให้พี่น้องเวียดต่อไป
เอาต้องผู
ขายเป็นของก็ดีบอกได้ตัวขาดหลายเลยลุกตั้งแม่มันแล้ว
เขาไหม เอาเจ้าบาทละพ่อลุงนี่
ขายแล้วขายแล้วครับ
ขายแล้วบ่โอ้มันหมานครับมันหมานแตะเศร้า
โอ้ยตัวนี้ตัวนี้เป๊ะเป๊ะ ไปเฮ็ดไม่เสียเงินดอก
ให้ลูกไป สวัสดีอาเอาเท่าไรแม่ลูกนี่
แม่ลูกอยาก49,000 บาทครับผม
49,000ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกครูลูกแรกครับ
แม่ผสมอีกไป
แม่ผสมได้3 เดือนแล้วครับ สูงเลย3 กว่า 40นี่นะครับ สดๆเลย
ลูกแรกอ่าง
เขาบ่ขายให้ดอกบ้านก็ได้
ก็จะขายเขาห้องก็จะขายกันด้วยขายอยู่บ้านเนาะมาขายตลาดขายกัน
ต่อรองหน่อยนะหลานเนาะ
รองได้ครับ
มาจากไหน
จากที่สมเด็จเลย
เอาฝากเบอร์
093
ว่า
538 0638
มันมาได้อ่ะเด้อ สาธุ
วางเลยครับ
เท่าไรดิ
พ่อโอ้ยอดซ่อนทราบกับ 20,500 พ่อ ลูกบักเบิ่มพันล้านครับคิดว่าเขามันอย่างน้อยอย่างน้อย ที่พ่อเอ้ย
มองสิเอาเท่าไร 20,500
โอ้ยหมอนเดียว 20,500 ครับ
ว่ามอง
เมี่ยงครับ เป้าไทยออกมาเงิน 4,000 น้ำผมครับ
ผู้คือเมียล่ะเมีย
ครับเบิดโตครับ เจ้าพ่อมวลชนเลยเนาะอยู่ว่าเป็นน้อยเจ้าเนาะมีเงินเสียเงินล้านก็อย่างมาใช้น้ำมันน้ำเมี่ยงเพิ่นเนาะพ่อ
กำมวลน้ำเจ้าหัวเจ้า
เจริญพรไปแล้วครับหมอซ้อหยุดไปแล้วพ่อ
ไผมักน้ำฝากเบอร์
ครับ08ครับ
ว่า
07 60 2795ครับ พ่อสิงห์นะครับ
สาธุ
ครับ
อย่างเด้อ
เอามาเอาเรื่อง6,000 บาทครับ
โดยขน่อย
ด้วยเขาน้อยคนนะครับ
หวัดดีอ่ะ
ครับพ่อ
ผู้คือเมียนี่เด่น
ผู้ครับ
เปิดไปเท่าไหร่
เปิดไป45ครับ
เวียดมาให้เจ้าบาทแล้ว
เวียดบ่กล้าให้
บ่กล้าให้
เวียดย่านกล้วยงามพ่อ
เออ โอ้เพื่อเลย ลูกไผ่เดี๋ยวก่อน
ลูกเก้าเจริญครับ
โอ้เง่าดีดีครับ
ไปนะครับ
ครับ ไปได้ไป แม่ลูกเลยอ่ะ
แม่ลูกขายไปแล้วครับพ่อ
ขาย โอ้ ยังตะผู เอาไผ่อะไรพอพันคู่ผูฝากเบอร์
063 978 4618ครับ
จากไหน
จากกาฬสินธุ์ครับ
อ้าวมันหมานขอบคุณครับ สบายดีสบายดี เอาว่าไป เอาคลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ครับ พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง หักแพงกันไปควบเจ็บไปได้ควบไข่มีสบายดี